อาจารย์จากหลักสูตรสบทันตสาธารณสุข ได้เดินทางไปยังเทศบาลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เพื่อให้บริการวิชาการเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในช่องปากสำหรับผู้สูงอายุ กิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้ความรู้และคำแนะนำที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูแลฟัน และการรักษาสุขภาพในช่องปากให้ดีตลอดชีวิต โดยมีชมรมผู้สูงอายุหลายชมรมเข้าร่วม เช่น ชมรมผู้สูงอายุมาลัยทองคล้องใจหมู่ 8 ชมรมผู้สูงอายุบ้านสวนทองอุไรหมู่ 5 ชมรมผู้สูงอายุนารีวงศ์สัมพันธ์หมู่ 2 ชมรมผู้สูงอายุเพชรชมพูแก้วหมู่ 6 และชมรมผู้สูงอายุชานชาลาสามัคคี หมู่ 1 กิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบด้วย 3 กิจกรรมหลัก ได้แก่ การตรวจสุขภาพช่องปากฟรีให้ผู้สูงอายุ การบรรยายความรู้เรื่องสุขภาพช่องปาก เช่น โรคฟันผุ โรคเหงือก ฟันสึก และฟันเทียม และกิจกรรมเกม คาฮูท และเกมถ่ายภาพ นักศึกษามีโอกาสได้ตรวจสุขภาพฟันของผู้สูงอายุในพื้นที่ โดยการตรวจนี้ไม่เพียงแต่เป็นการประเมินสภาพฟันและช่องปากเท่านั้น แต่ยังเป็นการให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลอีกด้วย เช่น การแปรงฟันที่ถูกวิธี การใช้ไหมขัดฟัน และการดูแลสุขภาพเหงือก นอกจากนี้ยังมีการแนะนำเกี่ยวกับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันฟันผุ และการรับประทานอาหารที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพฟัน การให้บริการครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุในชุมชน แต่ยังเป็นประสบการณ์ที่มีค่าสำหรับนักศึกษาที่ได้ฝึกฝนทักษะการสื่อสารและการให้บริการทางทันตกรรมในสถานการณ์จริง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตอย่างแน่นอน กิจกรรมนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพในช่องปากในทุกช่วงวัย และเป็นการสร้างความตระหนักรู้ในชุมชนเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพฟันที่ดี